การให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะคะ จากการแถลงรอบล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อช่วงบ่าย ยืนยันว่ามีคนไทยที่แสดงความประสงค์ขอเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว 5,174 คน โดยคนไทยล็อตแรกจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยช่วงสายของวันพรุ่งนี้ จากนั้นก็จะมีการทยอยอพยพจนครบค่ะ นางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยนายนฤชัยนินนาถรองอธิบดีกรมการกงสุลและนายสมาร์ทปัทมสุคนผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานร่วมแถลงผลการประชุมศูนย์ประสานงานฉุกเฉินหรือ RRC โดยระบุว่าขณะนี้มีจำนวนผู้ประสงค์ขอเดินทางกลับประเทศไทยจำนวน 5,174 คน ผู้ที่ไม่ประสงค์จะเดินทางกลับมี 64 คน ซึ่งเที่ยวบินแรกที่จะรับคนไทยมานะคะจะเป็นเที่ยวบินที่เดินทางคืนนี้ตั้งแต่เวลา 21:45 น.พร้อมกับคนไทย 15 คนมากับสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ค่ะเที่ยวบิน LY 083 ตามกำหนดจะเดินทางถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้ในเวลา 10:35 น.จากนั้นเที่ยวบินถัดมาที่จะอพยพคนไทยกลับบ้านนะคะก็จะเป็นเที่ยวบินของกองทัพอากาศที่ส่งเครื่องบินไปรับคนไทยกลับมาเพิ่มเติมอีกประมาณ 120 ถึง 140 คนในวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 4:40 น.และตามกำหนดไฟล์บินนี้จะเดินทางกลับมาถึงไทยในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ส่วนในวันที่ 18 ตุลาคมก็จะมีการทยอยส่งคนไทยเดินทางกลับประเทศไทยเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ค่ะเที่ยวบิน LY 083 ตามกำหนดจะมาถึงไทยในวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 11 นาฬิกา ขอยืนยันว่าทางรัฐบาลจะทยอยส่งคนไทยเดินทางกลับมาเป็นระยะระยะจนครบทั้งหมดด้วยวิธีการทั้งเช่าเหมาลำเครื่องบินพาณิชย์และการส่งเครื่องบินจากกองทัพอากาศไปรับที่อิสราเอล โดยสำหรับเที่ยวบินวันที่ 24 ตุลาคมนะคะซึ่งตามกำหนดจะมีการส่งเครื่องบินของกองทัพอากาศไปรับคนไทยเพิ่มเติมนั้นรัฐบาลจะต้องทำเรื่องขออนุญาตการบินเข้าน่านฟ้าก่อน นอกจากนี้ค่ะคนไทยเวลาที่เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็จะมีขั้นตอนตามกระบวนการต่างๆโดยสำหรับคนไทยเที่ยวบินแรกที่จะเดินทางมาถึงนะคะวันพรุ่งนี้ช่วงสายๆค่ะจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปให้การต้อนรับและให้กำลังใจในทันที ทั้ง 15 คนจะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ตามปกติ พอรับกระเป๋าเสร็จแล้วจะได้ออกมาพบกับสื่อมวลชนและจะมีการจัดพื้นที่ไว้ให้กับผู้แทนรัฐบาลในการแถลงข้อมูลต่างๆด้วย เสร็จจากขั้นตอนเหล่านี้ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะจะต้องขึ้นรถบัสเดินทางไปที่สถาบันบำราศนราดูรให้กรมควบคุมโรคตรวจสุขภาพก่อน หลังจากนั้นกระทรวงแรงงานจะช่วยเหลือดูแลให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และพอเสร็จขั้นตอนทั้งหมดรัฐบาลจะอำนวยความสะดวกเพื่อส่งกลับภูมิลำเนาทยอยเดินทางกลับบ้านกันต่อไป ทีนี้นะคะสำหรับแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลหรือว่าไปประเทศต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะมีกองทุนอยู่กองทุนหนึ่งชื่อว่ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศถ้าเกิดว่าใครเป็นสมาชิกก็จะได้รับสิทธิ์ตามที่กองทุนกำหนดไว้ปรากฏว่าตรวจสอบรายชื่อคนไทย 15 คนแรกที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วพบว่าเป็นสมาชิกของกองทุนนี้ทั้งหมดเลยซึ่งก็จะมีกระจายกันไปตามภูมิลำเนาเช่นจังหวัดตากสุรินทร์หนองบัวลำพูน่านพะเยายโสธรหนองคายและอุบลราชธานีเมื่อเป็นสมาชิกของกองทุนนี้นะคะสิ่งแรกที่ทุกคนจะได้รับคือเงินช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ตามสิทธิการเดินทางกลับในภาวะสงคราม 15,000 บาท แล้วถ้าเกิดว่าใครได้รับบาดเจ็บหรือพิการจากกรณีสงครามที่เกิดขึ้นก็จะได้รับเงินจากกองทุนเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทโดยจะต้องยื่นคำขอและขอยื่นหลักฐานใบรับรองแพทย์ต่อกระทรวงแรงงานและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมด้วยค่ะ สำหรับรายชื่อ 15 คนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะล็อตแรกนี้เที่ยวบิน LY 083 ของเที่ยวกันสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ตามกำหนดที่จะถึงไทยช่วงสายวันพรุ่งนี้ทราบรายชื่อแล้วนะคะคุณผู้ชม ท่านแรกคุณสมมาแซ่จ๊ะคุณจิรายุสุขใสคุณวิมานวงจำปาคุณกรัชกรพุทธสอนคุณอนุชาบุญยสาร คุณกิติพงษ์ชัยโกคุณสมบูรณ์แซ่ว่างคุณจันดีแซ่ลีคุณสุพิพัฒน์กงแก้วคุณสมพรคารบุตรคุณธนศักดิ์จันดำคุณสถิตพรหมอุนาถคุณไกรสอนบัวฝายคุณณรงค์ชัยลีละครจันทร์และคุณวิชัยคำศรีนี่ที่จะเดินทางมาถึงไทยสุวรรณภูมิวันพรุ่งนี้ตอนสายๆค่ะ